กรณีฉุกเฉินหรือรถจมน้ำแล้วต้องออกจากรถต้องทำอย่างไร วันนี้ช่างเคมีคำตอบครับ สวัสดีครับ พบกับรายการช่างเคGURU และผมช่างเค จากนี้ไปทุกเรื่องราวของรถที่คุณอยากรู้ ผมจะทำให้คุณได้รู้ด้วยเทคนิคและวิธีง่ายๆครับ วิธีออกจากรถเมื่อรถจมน้ำมีดังต่อไปนี้ครับ 1. ตั้งสติให้ดี 2. ปลดสายเข็มขัดนิรภัย 3. ปลดหัวหมอน โดยจะมีสลักล็อกตรงฐานรองของหัวหมอน จะมีเสาหัวหมอนสองข้าง สามารถนำไปงัดกับขอบกระจกเพื่อให้กระจกแตก แล้วออกจากรถได้ครับ หวังว่าคลิปนี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านนะครับ หากใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราได้ในทุกช่องทางเลยนะครับ นึกถึงโตโยต้านึกถึง K.Motors สวัสดีครับ